เรามาเที่ยว มาชมวิวตรงข้ามกับเดนมาร์ก สวีเดน เดนมาร์ก จะมีทะเลกั้นกลาง เมืองที่เรามาเที่ยวชื่อเมืองMÖLLE MÖLLE พูดผิดก็ขออภัยเด้อ ห่างจากบ้านสาวผู้ไทยมาห่างจากที่บ้านสาวผู้ไทยมา 30 กิโลเมตร เอ้ย พอมาถึงลมมันเย็น มันเย็นเพราะว่ามันอยู่สูงจ้ะ อยู่ข้างบนภูเขา แต่คนก็มาชมวิวกันเยอะเนาะ แต่ขึ้นไปนี่ยังไม่ได้ขึ้นค่ะ เดี๋ยวจะพาเดินขึ้นไปข้างบน ลมแรงมากมากวันตอนมาไม่แรง ตอนนี้ลมเริ่มแรงแล้ว คนก็มาเดินกันเยอะเยอะ เนี่ย bra มาบัดนี้ โอ้ย อะ ฮาลิง สกูต สกูต ปิกนิกกันวันเนี้ย น้ำหมักหว่า Bra กินข้าวกัน อุ้ย Inte เย็น เอ็นเตอข้าวเหนียว นิดหน่อย อู้เย็น ข้าวก็ยังเย็นจ้ะ เบิ่งเอา นี่ ซุป หมกหน่อไม้ใส่หม้อเนี่ย หมกหน่อไม้หม้อเนี่ย สาวผู้ไทยปิกนิกมากินมาเด้อ ข้าวเหนียวอร่อยมาก ๆ เลย Bra โอ้โห ปั้นข้าวเหนียวตีดอ่อนตอน คือ ขอใช้ช้อน เละนิดนึง วันนี้เรามาเที่ยวต่างเมืองเนาะ เขาเรียกอะไร <laughs> เซอร์เวล this เขาเรียก ขับรถมาจาก เมืองที่สาวผู้ไทยอยู่ประมาณ 30 กิโลเมตร ที่นี่มันจะเป็นสถานที่ท่องเที่ยว เขาเรียก เมื่อเลนใช่ไหมเมื่อเลน เมื่อเลน
MÖLLE.
เมื่อเล ถ้าพูดผิดก็ขออภัยด้วยจ้ะเมื่อเล
Denmark.
มันจะติดกับเดนมาร์ก ไม่ไกล เป็นสถานที่เที่ยวคนเยอะเหมือนกันจ้ะ วันนี้เรามาปิกนิก สองคนตายาย พกข้าวเหนียว หมกหน่อไม้ ใส่หมู เต้นไปด้วยกินไปด้วยไม่ใช่อะไรนะมันเย็น <laughs> เต้นไปด้วยกินไปด้วยไม่ใช่อะไรนะมันเย็น หมกหน่อไม้หม้อเนี่ยมันช่างอร่อยมากเลยนะ แซ่บอีหลีอร่อย กล่องข้าวเหนียว มาจ้าคิดถึงสุขุสุคน ข้างบนจะเป็นสนามกอล์ฟ ขอ กินข้าวเอาแห้งก่อน เดินไปอีกมันจะเป็น จุดชมวิว ติดทะเล ฝั่งตรงข้ามเดนมาร์กโอ้โห ลมวอยๆ คนก็เยอะ สงสัยเด็กๆปิดเทอมแล้วมั้งเนี่ย เด็กๆปิดโรงเรียน ผู้ปกครองพาเด็กๆมาเที่ยวมาดู ชมวิว นี่คืออะไร กระดูกหมู แซ่บเวอร์